มากระบอกนี้พร้อมส่งนะครับ สำหรับฉมวกติดศูนย์เล็งนะครับ ลูกค้าจะมาที่บ้านนะครับ ก็ประกอบให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้จะเป็น มือสอด ท้ายประดู่ทั้งลำนะครับ แต่ว่าทำสีดำ เข้มไปเลยนะดำทั้งแท่งนะ ปีกก็ดำ ปีกก็ ของ Eak Diving แบบนี้สวยงามกัดลายนะครับ โอเค พร้อมส่งนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการประกอบกันนะ ว่าประกอบยังไง จัดไปครับพี่น้อง เรามาดูกันนะครับว่าสิ่งที่ส่งไปให้มีอะไรบ้างนะครับ ในหนึ่งชุด อ่าจะมีปีกนะครับ ปีก ปีกกัดลายสวยๆแบบนี้นะครับทำสีดำของ Eak Diving นะ อันนี้จะเป็นอ่า มีเนียม เกรด หกศูนย์หกหนึ่งนะครับ ตัวนี้แข็งแรงไม่มีงอ กัด ซี เอ็น ซี นะครับตัวนี้ แล้วก็จะเป็นท้าย ท้าย อันนี้จะเป็นท้ายมือสอด สีดำนะครับ มี ยางรองท้ายด้วย อันนี้เวลาขึ้นจะได้ไม่เจ็บนะครับ จะมีแล้วก็ไม่ลื่นด้วยนะครับตัวนี้ มือสอด แล้วก็จะเป็นชุดราง ชุดรางของ ติดศูนย์เล็งนะครับ ติดศูนย์เล็งไปให้พร้อม อันนี้จะเป็นศูนย์ ศูนย์หลัง ศูนย์หน้า นี่นะครับ ศูนย์หน้าไฟเบอร์ออปติก ตรงนี้เห็นไหม รางตัวนี้จะเป็นรางปืนศูนย์ก็จะเป็น จะมีร่องอยู่ข้างในนะครับนี่ เวลาเอาใส่เชือกเราจะ ประกอบเสร็จเราจะทำให้ดูนะครับ มีที่ประกอบใส่มีที่ใส่ ท่อสาย ล็อกออโต้นะครับแล้วก็จะมี ท่อสายมีลูกดอก แล้วก็แถมแว่นตาทรงสปอร์ตเลนออโต้ให้ด้วย ตัวนี้ก็จะเป็นแถมอีกนะครับ จะเป็นยางแปซิฟิกนะ มัดให้ไปสองคู่นะครับ เดี๋ยวเรามาประกอบกันนะครับว่าวิธีการประกอบประกอบแบบไหนคอยติดตามดูกันครับ ขั้นตอนแรกก็เอาน็อตตัวนี้ออกก่อน อุปกรณ์ที่เราใช้ในการประกอบก็จะมีแค่ไขควงนะครับ ไขน็อตเอาตัวนี้ออกก่อนนะครับ ตัวนี้จะใส่ไปไม่ให้ รางมันบิด เอานี้เอาไว้ทำ ไอ้ค้อนได้ จะมีน็อตอยู่นี่หนึ่งตัวนะครับ หนึ่งตัว สองตัวจะอยู่ตรงนี้ นะ สองตัวจะอยู่ตรงนี้ น็อตตัวนี้อยู่ไหน น็อตตัวนี้จะอยู่นี่ครับ อยู่กับ รางตรงนี้นะครับ อยู่กับรางตรงนี้ น็อตสองตัวจะขนาดเท่ากันนะครับใส่หน้าหลังได้หมดใส่ตัวไหนก็ได้ สังเกตดูข้างในนี้จะมีเซฟอยู่นะครับ ให้ดัน เซฟมาทางฝั่งซ้ายก่อนนะครับแล้วก็ เอาไก ไกสอดเข้าไปด้านหน้านะครับ สอดเข้าไปด้านหน้าของเซฟตรงนี้นะ สอดเข้าไปแล้วก็ ใส่ลงไปเลย ปึ๊บ เห็นไหม มันจะเข้า รูปเข้าทรงแบบนี้ แล้วก็ยึดน็อต ตรงท้ายนี่นะ โอเค ประกอบท้ายกับรางเรียบร้อยนะครับ เพราะว่าเราประกอบศูนย์อะไรไปให้เรียบร้อยหมดแล้ว ทีนี้ก็เหลือประกอบปีกนะครับปีกตัวนี้ คลายน็อตตัวนี้ออกก่อนนะครับ เอา ปีก ที่มีชื่อ อยู่ด้านบนแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้อง สอดเข้าไป สอดด้านไหนก็ได้ซ้ายก็ได้ขวาก็ได้ สอดเข้าไปเลย แบบนี้นะ แล้วก็ใส่น็อตเข้าไปดูให้มันตรงรู ประกอบปีกเรียบร้อยนะครับ เป็นไงบ้างครับ ประกอบง่ายไหมเรียบร้อยนะพร้อมใช้งานแล้วครับตัวนี้ ที่เหลือก็ จะมาใส่ยางเข้ากับรูปีกตรงนี้นะครับอันนี้พร้อมใช้งานเรียบร้อยนะครับ ฉมวก ติดศูนย์เล็งแบบมือสอดตัวนี้จะเป็นท้ายแบบ มือสอด มีร่องสอดมือแบบนี้เวลายิง ยกใส่แบบนี้ มันจะกระชับมือแน่นนะครับ สั่งได้ทั้งซ้ายและก็ขวาหรือว่าจะจับทั้งซ้ายทั้งขวาก็ได้หรือจะ สั่งโดยเฉพาะเอาจับขวาอย่างเดียวก็ได้แต่ตัวนี้ผมจะทำมาได้ทั้งจับซ้ายแล้วก็จับขวานะ จับไปครับ มาดูวิธีการประกอบ ยางกัน อันนี้จะเป็นยางที่ให้ไปนะครับ ก็ดึง ดึงมาก่อน เพราะว่าปมมันอยู่ข้างใน อืมอันนี้ก็ขอดปม ขอดปมมัดเชือกตัวนี้แหละ ให้มันเท่ากันทั้งสองฝั่ง กะเอา เท่ากันไหม อืมประมาณนี้ นะ โอเค มาดูวิธีการใส่ยางบางคนใส่ไม่เป็น นะครับให้ใช้ปมที่เรา มัดขอดเนี่ยสอดจากด้านบนนะครับด้านบนลงไป สอดลงไปในรูนี้นะ สอดเข้าไปในรูนี้ปึ๊บ แล้วก็ เลื่อน เชือกมาให้มันมาอยู่ รูสุดท้ายนะครับ มันล็อกอยู่อย่างนี้ สังเกตดูด้านล่างของปีกนะ จะมีรูเพื่อรองรับปมเชือกตัวนี้มันจะเข้าร่องตัวนี้เวลายิงไปเชือกมันจะได้ไม่หลุดออกมานะครับ จัดไปตัวนี้ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันได้หนึ่งข้างแล้ว เชือกมันตึงใส่ไม่ได้ทำยังไง อ่าดึงดึงครับ ดึงแล้วก็ จับรูดมา จะได้ยางตึงแบบนี้นะครับ นี่ผมตัดสิบสองเซนลูกค้าสั่งบอกเอาตึงๆจัดไปครับแค่นี้แหละ สำหรับท่อสายล็อกออโต้นะ ล็อกออโต้ก็ใส่ลงไปตรงนี้เลยนะครับ สอดเข้าไปในรูตรงนี้ ปุ๊บแล้วก็ดึงเข้ามาปล่อยตรงนี้ มันจะล็อก ไม่มีหลุดนะครับดึงไม่หลุดตัวนี้ ล็อกออโต้ เรียบร้อยนะสำหรับ ฉมวกติดศูนย์เล็งของ Eak Diving นะครับ ลูกค้าจะมาเอาที่ร้านนะครับก็ประกอบให้วันนี้เดี๋ยวลูกค้าเข้ามาเอาเดี๋ยวให้ test ให้เขาดูว่า แม่นแบบไหนขนาดไหนจัดไปครับเดี๋ยวลองไปลอง test กัน บอกล็อกออโต้วิธีการถอดออกก็กดตัวนี้ครับ กดแล้วก็ดันลงมาข้างล่างแล้วก็ดึงออก แล้วมันจะเป็นรูล็อกแบบนี้ ดูวิธีการมัดลูกดอก เชือกนะครับ จับแบบนี้นะครับแล้วก็ขอดวงแบบนี้ แล้วก็ขอบวง มัดแบบนี้นะครับ อืมเห็นไหมมันจะเป็นบ่วงแบบนี้ ปืนศูนย์ มันจะยาวหน่อย ประมาณนี้ แล้วก็มามัดลูกดอกมัดยังไงเป็นบ่วงอย่างนี้เสร็จปุ๊บเห็นไหมเราจับนิ้วโป้งกับนิ้วชี้ไปจีบแบบนี้ยัดเข้าไปในรูครับแล้วก็ตวัด ตวัดขึ้นอย่างนี้ อ่า มันก็จะเป็นบ่วงบ่วงแบบนี้ เห็นไหม แล้วเราก็เอาลูกดอกมาสอดเข้าไป ก็ดึงมันจะรูดมัดแบบนี้ปึ๊บ แค่นี้ก็พอแล้ว ถ้าป้องกันไม่ให้มันหลุด มัดเข้าไปอีกรอบนึงแบบนี้ แบบนี้เลย แบบนี้ไม่หลุดแน่นอนนะครับ โอเค มาดูวิธีการใส่ลูกปืนศูนย์นะ วิธีการใส่ลูกให้สอด สอดจาก ศูนย์ตรงนี้นะ ลูกดอกสอดเข้าไปครับ ปึ๊บสังเกตดูเชือกมันจะอยู่ร่องข้างล่าง เห็นไหม เชือกมันอยู่ร่องข้างล่างตรงนี้ นะ มันจะไม่ได้อยู่ในรางข้างบนนะครับ เข้ามาเลย นี่ก็ใส่ธรรมดาครับ ใส่มันดังแก๊ก ขอบละ อ่ะแล้วก็ เก็บท่อ อ่ะแล้วก็เก็บท่อ ยัดลงไปแล้วก็ดันขึ้นมา ล็อกแล้ว อ่าคราวนี้สายเก็บยังไงสายตัวนี้ ตอนนี้ก็ยังพันมาอยู่พันให้มันเหลือน้อยที่สุดนะ อ่า แค่นี้แล้วก็สังเกตดูมันจะมี อ่ายางอยู่ตรงนี้เอาเชือก ดึงลงไปให้มัน อยู่ในร่องยางแบบนี้นะครับแล้วมันเหลืออยู่อย่างเงี้ยแล้วก็จับมาดึงมาแล้วก็ ใช้นิ้วชี้ตัวนี้ดันให้มันเข้าไปอยู่ในร่องร่องยางอีกทีนึง ก็จะเป็นร่องสองทีแบบนี้ ฮะ เห็นไหม ไปเดี๋ยวไป ทดสอบความแม่นกัน โอเคนะครับสังเกตดูรางปืนศูนย์ จะมีรางสำหรับใส่ลูกด้านบนนะ แล้วจะมีร่องร่องอยู่ด้านล่าง เชือกจะอยู่ร่องล่าง ลูกจะอยู่ร่องบนรางบนนะมันจะเป็นแบบนี้รางปืนศูนย์ จัดไปครับ เดี๋ยวมาทดสอบในการยิงนะครับประมาณสิบเมตร เป้าจะเป็นตูดขวด ตรงนี้นะ ผมจะ ยิงอยู่นี้ นะครับลองดูครับ <laughs> เนี่ยมันยิงแล้วมัน เปิ่นเขาเรียกว่าอะไรนะมันเปิ่นมันเดือดนะครับโดนเป้ากระเด็นไปนู่นเลย ออกไปสุดเชือกเลย <laughs> ไปเดี๋ยวไปดูเป้ากัน โดนเต็มๆตูดขวดนะ แต่ว่ามัน ลูกดอกมันกระเด็นนะถ้าเรายิง ผิวน้ำก็จะเป็นแบบนี้นะครับมันจะ เดือดปู้เลย โอ้โห เข้ากลางขวดกลางตูดขวดนะ จัดไปครับหอมแม่น ต้องยอมเลย สุดยอด สำหรับการเทสความแม่นก็ ผ่านไปแล้วนะครับก็ความแม่นปืนมันแม่นอยู่แล้ว เราก็ไปฝึกยิงบ่อยๆให้มันเข้ามือ แล้วก็จะได้แม่นเหมือนผมนี่ จัดไปนะความการเล็งก็ไม่ยากครับศูนย์หน้าศูนย์หลัง มันมีศูนย์หลังอยู่นะ เล็งศูนย์หลังให้มันตรงศูนย์หน้าแล้วก็ ตรงให้มัน ศูนย์หน้าตรงกับใส่เป้าแค่นั้นแหละแล้วก็ลั่นไกได้เลย โอเคนะครับฉมวกตัวนี้ เป็นมือสอด ราคาอยู่ที่ หกพันห้าร้อย บาทนะครับ ลูกค้าจะมารับเองเรียบร้อยนะครับใครสนใจก็สามารถโทรมาสั่งซื้อได้ที่ร้าน Eak Diving นะ ศูนย์ แปด แปด สี่ ห้า เก้า เจ็ด สี่ หก เจ็ด นะครับมีอุปกรณ์มากมายนี่ก็แพ็คของเตรียมส่งลูกค้าอยู่ จัดไปครับผม